เกลียดการร่วมช่องไม่ลงเอยอดีตแฟนเจ็บรักครั้งเก่ามารี เบิร์นเนอร์ฝากข้อความถึงพระเอกอย่าทำแบบนี้กับใครอีกมารี เบิร์นเนอร์เปิดใจแบบไม่กักตอบทุกประเด็นความสัมพันธ์งานนี้มีสะดุ้งไปหลายคนเมื่อสาวมารี เบิร์นเนอร์เปิดใจถึงเรื่องแฟนเก่าและสิ่งที่อยากบอกแฟนเก่าหนึ่งคำเหมือนทุกครั้งที่เราโสดคนเก่าๆจะเวียนมาส่องอยากรู้อยากเห็นอิจฉาบ้างขอโอกาสบ้างอะไรก็ไม่รู้เสือกคือจบแล้วจบเลยไม่วนเวียนกลับไปอยู่แล้วตอนคบกูให้มึงเต็มที่แล้วตอนนี้จะเอาอะไรเพราะฉะนั้นอย่าเสือกเมื่อถามว่าเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ไหมมารีบอกว่าแล้วแต่ละคนมันก็จะมี feel ที่แบบเลิกไปนานแล้วพอวนเวียนกลับมารู้จักอีกครั้งก็เป็นเพื่อนกันได้แต่ส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้ถ้าไม่ได้หายไปจากชีวิตเลยแบบไม่รู้จักอีกเลยก็คือไม่ค่อยชอบขี้หน้าเท่าไหร่สำหรับเรานะรู้สึกว่าคนที่เพิ่งเลิกกันสุดท้ายพอถึงวันที่คนใดคนหนึ่งมีคนใหม่คำว่าเพื่อนตัวนั้นยังไงก็มีการแตกหักอยู่แล้วมันจะต้องมีเปลี่ยนไปอะไรสักอย่างไม่ก็มีการ return ยังไงก็ตามคนเลิกกันเรารู้สึกว่ามันควรจะแยกกันก่อนนอกจากว่าหมดรักกันตั้งแต่ตอนยังคบกันอยู่หมดรักคนมันกลายเป็นเพื่อนแล้วจริงๆมันถึงจะแยกกันได้ทนสุดๆของมารีแบบที่ไม่มีใครทนได้เท่าฉันคืออะไรไม่ทนในเรื่องของการมีคนอื่นเรื่องนอกเหนือจากนั้นเราทนทุกอย่างจะยอมเป็นคนที่อยู่ใต้ control ของเขาคือเราเป็นคนที่แบบพูดแย่ๆก็คือเพื่อผู้ชายกูทำได้ห้ามดื่มไม่กินห้ามแต่งตัวโป๊ไม่แต่งโป๊ทำให้ได้ทุกอย่างฟังคำด่าได้ฟังคำติได้พยายามปรับตัวให้เป็นทุกอย่างที่เขาต้องการได้สุดท้ายถามตอนนี้จริงไหมที่มีคนคุยแล้วเจ้าตัวขอตอบแบบไม่ละเอียดแต่ยอมรับว่าก็ต้องมีอยู่แล้วเปล่าแค่นี้จบแยกเรื่องที่ติดต่อมาแต่เราไม่ตอบก็ไม่รู้ว่าพอยคืออะไรเหมือนกันแต่รู้สึกว่าคือถ้าคนเราเป็นเพื่อนกันหรือมันมีเหตุผลอะไรมีความจำเป็นที่จะต้องร่วมงานหรืออะไรมันก็มีเหตุผลในการพูดคุยแต่อันนี้ก็รู้สึกว่าสิ่งที่พยายามจะพูดคุยหรือทักหามันไม่ใช่สิ่งที่สมควรหรือไม่ใช่สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องตอบรับค่ะหลายคนคิดว่าเรายังทำใจไม่ได้อ๋อไม่ค่ะไม่เกี่ยวค่ะแค่รู้สึกว่าแบบคือมันก็จะมีบางคนที่เรารู้สึกว่าเป็นเพื่อนหรือบางคนที่เข้ามาในชีวิตแล้วเรารู้สึกว่าออกไปแล้วก็ไม่ควรจะต้องมีต่อไปเขากำลังง้อเราหรือเปล่าไม่ค่ะคือมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาพูดว่าใครพูดอะไรหรือทำอะไรเอาเป็นว่าสิ่งที่เรานิ่งน่าจะเป็นสิ่งที่ใจดีที่สุดแล้วค่ะยังร่วมงานกันได้ไหมจะลำบากใจเวลาเจอกันหรือเปล่าถ้าการที่เราไม่ตอบแล้วบอกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ลำบากใจเวลาต้องเจอกันหนูว่าบางทีสิ่งที่เขาพิมพ์มาน่าจะทำให้เราลำบากใจมากกว่าเมื่อถามถึงอนาคตหากต้องร่วมงานกันสาวมารีบอกว่าร่วมงานได้แต่คงไม่ถึงกับเจอหน้าแล้วทักทายว่าเป็นยังไงบ้างเพราะเป็นคนตรงไปตรงมาแต่คิดว่าคงไม่มีใครจับคู่ให้มาร่วมงานอยู่แล้วแต่ถ้ามีก็ร่วมงานได้ไม่มีอะไรติดค้างถามว่าตอนนี้จัดอยู่ในสถานะแบบไหนมารีตอบชัดคนเคยรู้จักกัน